ก็ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ชาว Subscribe ของช่อง I Go Around นะฮะ ภาพที่ท่านได้เห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบ่อเต่านะฮะบ่อเต่า บ่อเลี้ยงเต่าของ ติ๊กตอกติ๊กตอก วัด ใหญ่ชัยมงคล นะครับคุณผู้ชม ซึ่งทางที่เราเข้ามานี้ก็เป็นทาง จอดรถทางด้านหลังของวัดนะของพระอุโบสถนู้นนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ซึ่งที่จอดรถทางด้านหลังนี้ก็ มีเยอะดีทีเดียวนะฮะที่ว่างอีกตั้งเยอะแยะมากมายเลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ซึ่งเหตุที่เราต้องเข้ามาทางด้านหลังนี้เพราะมันใกล้กับที่พักของเราทางนู้นนะครับตรงนู้นตรงไหนสักแห่งหนึ่งแถวๆนู้นนะครับ เราก็ขับตาม จี พี เอส มาแล้วก็มาโผล่ด้านหลังนะฮะ ซึ่งมันมาถึงโดยเร็ว โดยละมุนละม่อมมากนะฮะ ซึ่งวันนี้เราก็จะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง มารับชมเต่านะครับ รับชมเต่านะฮะ เต่าทางด้าน ซ้ายมือของเรานี่เองนะฮะ ทางด้านขวามือก็คือห้องสุขานะฮะ นี่นะฮะเต่านะฮะเต่า เราจะพาคุณผู้ชมมาชมกับนกพิราบและเต่านะครับ นี่นะฮะเต่า ซึ่งเป็นเต่าอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อืม ซึ่งมีตะไคร่น้ำ เกาะ เยอะแยะมากมายนะ ซึ่ง มันก็สามารถ ขึ้นมาอยู่บนบกได้เหมือนกันนะครับ
นี่เต่าตัวเป็น
เพราะมันมีทางขึ้นเต่าอยู่นะฮะ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับว่ามันคือเต่าอีหยัง เราก็ไม่ทราบเหมือนกันนะฮะ ไปชมใกล้ๆกันเลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ไปชมใกล้ๆกันเลยนะฮะ เอาละหลังจากเราได้ชมเต่ากันไปแล้วนะฮะ เราก็ไปชมวัดกันต่อนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เราจะพาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังเข้าไปสักการะ พระในอุโบสถ ของวัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะ นี่ก็เป็นห้องน้ำนะฮะ ใครสนใจก็แวะมาเข้าได้นะห้องน้ำนะฮะ เราก็ออกกันมาทางนี้เราก็จะเข้าไปทางนี้นะครับคุณผู้ชม มีไปห้องน้ำจุดแลกเงินนะฮะ นี่นะ เราก็เข้าไปทางนี้เลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม เมื่อเราเข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับ ประชากรจำนวนมากนะฮะ ไหว้องค์พระกันอยู่นะฮะ ซึ่งก็ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะฮะ ค่อนข้างเยอะทีเดียวนะ เราก็เข้าไปกราบองค์พระสักครู่แล้วกันนะครับคุณผู้ชม เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเที่ยวนะ เราจะวางรองเท้าที่บันไดขึ้นลงนะฮะก็เพียบเลยนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง ผมก็จอดไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ รองเท้าเราไม่แพงก็ น่าจะขึ้นได้นะ เราก็ไม่รู้ไปเอาดอกไม้กันมาจากไหนนะฮะ ไปเอาดอกไม้ธูปเทียนกันมาจากไหนเราก็ไปหา มาสักหน่อยนึงสิ เราไม่รู้เขาเอาดอกไม้กันมาจากไหนฮะ
頭がいつつに分かれてる。だから平たくあのコブラがあのおごとみたいに広がってるんだ。
ไม่มีก็ไม่เป็นไรมั้งครับ ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้เลยละกันนะครับว่าเขาไปเอาดอกไม้ธูปเทียนกันมาจากไหนนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ฟัง แล้วก็ เน้น ว่าอย่างเดียวละกันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เดี๋ยวสวดมนต์สักหน่อยละกันนะครับคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง หลังจากไหว้พระเรียบร้อยนะฮะ ซึ่ง เราก็ จะเห็นว่ามีนักท่องเที่ยวเยอะแยะมากมายนะฮะ แวะเข้ามาสักการะ พระพุทธ วัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะ เดิม พระเจ้าอู่ทองทรงสร้างเมื่อปีพศหนึ่งพัน เก้าร้อยนะฮะสำหรับเป็น พระสงฆ์ซึ่งไปบวชเรียนมาแต่สำแต่สำนักพระ วัดป่าแก้วนะ ตีกรุงศรีเมื่อปีสองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้านะฮะ สมเด็จพระนเรศวรจึงได้สร้างเจดีย์ใหญ่ขึ้นที่วัดนี้ เจดีย์ที่สมเด็จพระนเรศวรทรงสร้างขึ้นว่าเจดีย์ พระเจดีย์ชัยมงคลซึ่งต่อมาเรียกว่าวัดใหญ่ชัยมงคลนะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เราก็จะพบว่า มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ มาเยอะมากนะเยอะมากจริงๆนะ สำหรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ ซึ่งเวลานี้ก็ เป็นเวลา ประมาณ สามโมงนะฮะ สามโมงเย็นนะ ก็ยังร้อนมากจริงๆเลยนะครับคุณผู้ชม นี่ก็เป็นบริเวณวัด ของวัดใหญ่ชัยมงคล ซึ่งนี่ก็เป็นที่จอดรถทางด้านหน้านะฮะ นี่ก็เป็นที่จอดรถทางด้านหน้า หรือว่าด้านข้าง ถ้ามาทางถนนใหญ่ก็ จะมาเจอกับที่จอดรถบริเวณนี้ฮะ ซึ่งมีรถของนักท่องเที่ยว มาจอด ใช้บริการอยู่เป็นจำนวนมากนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่นะ นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยนะครับคุณผู้ชม เอาเราเข้าไปชม ด้านในกันดีกว่าฮะ พระนอนอยู่ทาง ซ้ายมือนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูพระนอนกันก่อนนะฮะ วิหารพระนอนนะฮะ โอ้โหแดด ร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงร้อนเปรี้ยงเปรี้ยงนะฮะ เขตก่อสร้างห้ามเข้านะตอนนี้ก็กำลังมีการบูรณะ กันอยู่นะฮะ น่าจะมีการทาสีใหม่นะฮะ เพิ่งทาสีใหม่นะฮะ มีพระนอนนะฮะ พระนอนฮะ เอาละดูพระนอนกันไปแล้วนะฮะ ต่อไปดูพระเจดีย์ ใหญ่ ทางด้านหลังพระอุโบสถกันนะฮะ เอาละครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง หลังจากที่เราได้ชม เบื้องบนกันอย่าง จุใจแล้ว เราก็ไปชมเบื้องล่างกันต่อนะฮะว่าจะมีความสวยงามขนาดไหนนะครับคุณผู้ชม ได้เวลาลงไป ชมบรรยากาศด้านล่างกันแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่ก็เป็นพระอุโบสถที่ สักการะ พระชัยมงคลด้านในนะฮะ
อ๋อ เดินช้าๆนะเดี๋ยวตกคุณหอมจับเรา
โอ้ย เรียกว่าพอได้ตึงๆกันไปนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นี่จะเป็นจุด จำหน่ายผ้า พุทธรูปนะถวายผ้าพระพุทธรูปพระเจดีย์นะ บริเวณด้านล่างก็ค่อนข้างจะ ร่มรื่นสักหน่อยนะมีต้นไม้เยอะมากนะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสอง
อันนี้ก็เป็นด้านหน้า ของวัดนะฮะ ซึ่งจะติดกับถนนใหญ่นะฮะ ทางด้านนู้นนะฮะ บริเวณด้านขวามือที่เราเห็นอยู่นั้นก็เป็น กุฏิของ พระสงฆ์ ต่างๆนะที่ จำพรรษาอยู่ที่วัดแห่งนี้นะ นี่ก็เป็นบริเวณ รอบๆลาน พระเจดีย์นะฮะ ก็จะมีเจ้าหน้าที่ คอย ปัดกวาดใบไม้อยู่นะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง และเจดีย์ใหญ่ชัยมงคล จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ด้านข้างนี้ก็เป็นพระเจดีย์ ย่อยๆเล็กๆนะฮะ ที่ได้ ผุพังไปตามกาลเวลานะฮะ เดี๋ยวเราจะเดินทางรอบนอกนะฮะ มีการตัดแต่งต้นไม้เรียบร้อยนะฮะ นี่เรายืนมาจากบนนู้นนะฮะ สนามหญ้าสวยมากนะฮะ เหมาะแก่การแคมปิ้งมากนะโอ้โหสนามหญ้า ดูแลเป็นอย่างดีเลยนะฮะ สวยมาก เอาละก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับ วัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะ มันเป็นวัดดัง วัดหนึ่งของจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะฮะ ใครที่สนใจก็แวะมาเยี่ยมเยียน สักการะบูชา พระชัยมงคลพระใหญ่ชัยมงคลได้นะครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง อ้าวมีรั้วปิดนะเรามาผิดซอยนะฮะ ก็แอบออกตรงนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง
มองไม่เห็นมองไม่เห็น เวลา
ก็มาถึงลานทางออกแล้วนะครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง เอาละครับคลิปนี้ก็ คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะฮะ สำหรับใครที่ถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง I Go Around ของเราด้วยนะครับคุณผู้ชม และสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอกล่าวคำว่า สวัสดีด้วยประตูทางเข้า ที่เราจะไปออกอีกทางหนึ่งนะครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดี